เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะมาสักที
เมื่อไหร่อะไรจะมาจ๊ะหนุ่มน้อย
โอ้คุณยาย มันเป็นของเล่นที่สุดยอดมากครับมันจะมาทางไปรษณีย์
<laughs> แทบจะอดใจรอไม่ไหวแหละสิท่า
ครับหมายถึงมันไม่ใช่แค่ของเล่น มันคือ Mikey the Mechanical Marvel สุดยอดของเล่นและเพื่อนที่ดีที่สุดที่เด็กๆควรจะมีในทีวีเขาบอกไว้
โอ้เชื่อเขาเลย
ผมส่งฝากล่องโกโก้แวมแบมไปตั้ง47อัน
อ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นกับโกโก้แวมแบมพวกนั้นล่ะจ๊ะ
อ๋อครับผมกินมันจนไม่สบายแต่มันก็คุ้มนะครับคุณยายกำลังมองดูเด็กที่ยอดที่สุดกับของเล่นที่เยี่ยมที่สุด อย่างน้อยผมก็จะเป็นถ้าได้มันมาละก็
อ้าวเธอเพิ่งสั่งไปเมื่อวานนี้นี่
เมื่อวานเหรอไม่อยากเชื่อเลยว่าจะนานอย่างนี้
ยายจำได้เมื่อก่อนคุณยายของยายเคยบอกไว้ว่าเมื่ออดใจรออะไรไม่ไหวค่อยๆเป็นค่อยๆไป อดทนเพียงเล็กน้อยจะชนะการแข่งขัน
ความอยากได้ไม่เคยคอยใคร
ไปเถอะบัคส์อาหารเช้า
วันนี้มีอะไรกิน
โกโก้แวมแบมส์ของชอบของฉันเลย
ในที่สุดฉันก็ได้ของที่ไม่หายไปไหน
ไม่ละขอบใจฉันกินแล้วล่ะ เร็วสิ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาอาจจะปวดท้องอึก็ได้นะ
เฮ้ยไปเถอะบัคส์ วันนี้ไม่อยากเล่นเหรอ
ยังก่อน
หนึ่งหรือสองดีคะลอร์ดบิ๊กพุธ แล้วคุณล่ะคะเลดี้มันเบิร์ด โอ้ลอร์ดพิกเกอร์พุธไม่เอานะคุณกำลังเขินเลดี้มันเบิร์ดอยู่นะคะ
ฉันได้แล้วฉันได้แล้ว โอ้ย
ซีเวสเตอร์เธอทำร้ายลอร์ดพิกเกอร์พุธนะ
โอ้ ขอโทษ
ไม่เป็นไรนะลอร์ดพิกเกอร์พุธ ปาร์ตี้น้ำชาตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยซะแล้ว ซีเวสเตอร์มาร่วมวงกับเรามา
ขอบใจแต่ฉันจะขาดความต่อเนื่องครั้งที่ล้านน่ะ <laughs> ฉันว่าฉันจะทำลายสถิตินะ ขอโทษ
รับน้ำชาสักถ้วยไหม คะ อยากให้มีใครมาเล่นด้วยจัง ที่แท้ก็ตัว
พิทูเนียเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ โอเคไหม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพิทูเนีย
พิทูเนียโอเคไหม
จะเป็นอะไรหรือเปล่า
มีเรื่องอะไร
เมื่อกี้ใครร้อง
พิทูเนียยายได้ยินเสียงเธอร้อง ไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะ
เออค่ะ คือว่าไม่มีอะไรจริงๆ
พระช่วยพิทูเนียทำเอาเป็นห่วงแทบแย่ เอางี้มีอะไรยายอยู่ข้างในละกันนะ
ไม่มีใครอยากจะอยู่ ไม่เป็นไร เอ๊ะไม่น่าสนใจเหรอล่ะพี่กะพุด ร้องทีหนึ่งคนก็แห่กันมาตรึม อยากจะรู้จังมันจะเป็นยังไงถ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมีหมี
พิทูเนียนี่
หวังว่าคุณยายจะชอบดอกไม้พวกนี้นะ รถโรงเรียนมาแล้ว งั้นก็หมายความว่าเกือบได้เวลาสำหรับ แมรี่แลนดานักชีวอวกาศ
ว้าว นั่นเป็นการผจญภัยของถั่วน้อย
รายการต่อไป แมรี่แลนด้า นักชีวอวกาศ
ค่อยยังชั่ว
ตอนนี้เราแปลงร่างเป็นพลิทีนมูทันหุ่นยนต์ปีศาจจากหมู่ดาวทางช้างเผือก
พวกเธอมาเปลี่ยนช่องฉันทำไมยะ แต่ฉันเป็นคนมาก่อนนะ ไม่แฟร์เลย ฉันจะดูรายการของฉัน
แต่ลอล่าจำที่เราทำข้อตกลงกันไม่ได้เหรอ เมื่อวานเธอดูรายการของเธอ วันนี้เราก็ดูรายการของเรามั่งอะ
แต่
สัญญาต้องเป็นสัญญาเหรอล่ะ
หืม อ้าวโอเค เธอชนะ เลิกทำหน้าบึ้งได้แล้วอยากดูอะไรก็ดู
เฮ้ย ว้าว ได้ผลจริง ๆ ด้วย อย่างนี้เราน่าจะทำบ่อย ๆ นะ